ว่าวิชาที่เกี่ยวกับการตลาดที่เรามาสมัครเนี่ยเราสอบได้เกรดเท่าไหร่ เราบอกว่าเราโอ้โหงานเก่งมากเลยแต่เกรดเฉลี่ยในรายวิชาเนี่ยได้น้อยอันนี้มีผลต่อการสมัครงานแล้วนะมีผลต่อการพิจารณาแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแน่นอนมันต้องอยู่ที่ทักษะการเจรจาต่อรองทักษะการพูดทักษะการ present ในผลงานที่ตัวเองเคยผ่านมาเคยทำมา ดังนั้นหน้าที่เราคือเราต้องทำทุกองค์ประกอบเพื่อให้เราเนี่ยเป็นที่หนึ่งในการเปิดตัวเองให้เขาเนี่ยสามารถรับเราเข้าสมัครงานได้ ระหว่างคนเรียนเก่งกับทำงานดีด้วยกับอีกคนนึงเรียนเก่งแต่ทำงานไม่ดีกับอีกคนนึงเรียนเก่งแต่ทำงานไม่ได้เลย คำถามคือเราจะเลือกใครมันก็ต้องเลือกอีกคนแรกอยู่แล้วว่าเก่งด้วยทำงานเก่งด้วยเรียนก็เก่งด้วยมันต้องเลือกคนแรกอยู่แล้วเพราะอะไรตัวเลือกมันครบองค์ประกอบสมบูรณ์บริบูรณ์มันจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้อะไรทำให้โอกาสในการตัดสินใจเลือกเราเข้าทำงานจึงมีมากกว่าคนอื่น เหมือนอาจารย์เป็นวิทยากรออกบรรยายธรรมทุกวันนี้ ทำไมคนถึงเลือกอาจารย์ก่อนในการไปออกบรรยายธรรมในแต่ละสถานที่ทำไมถึงตัดสินใจเลือกอาจารย์ก่อนเพราะมันครบองค์ประกอบด่าก็ได้ สอนก็ได้ ตลกก็ได้กูได้หมดทุกอย่างเลยชื่อเสียงก็มีมันก็เลยเป็นอะไรเป็นตัวเลือกแรกๆที่คนจะตัดสินใจเลือกก่อนเพราะอะไรคนมันให้ความสนใจ ดังนั้นเราต้องทำตัวเองยังไงให้ตัวเราเองมีความน่าสนใจที่สุด เวลาเราทำ portfolio ตัวเองอ่ะเราก็ต้องทำ port ให้แตกต่างจากชาวบ้าน มี unique อ่ะ unique คือความพิเศษของตัวเองอ่ะเราจะทำยังไงให้ตัวเองมีความพิเศษในการที่ทำให้ตัวเองโดดเด่นในโลกเนี่ยชอบพูดว่าอะไร ดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย แต่อาจารย์บอกว่าดีไปเลยแล้วเด่นด้วยจะโด่งดัง ไม่มีคำว่าเป็นภัย เป็นภัยไม่เป็นภัยอยู่ที่ใครอยู่ที่ตัวเราเองเราจะมองว่าคนที่เกลียดชังเราเป็นภัยต่อเราไหมอาจารย์ไม่เคยมองคนที่เกลียดชังอาจารย์เป็นภัยต่ออาจารย์แต่อาจารย์มองคนที่เกลียดชังอาจารย์เป็นคนที่ชี้โทษให้อาจารย์เนี่ยประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปเพราะอย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เขาชี้มาจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ดังนั้นอาจารย์จะโดนคนโจมตีมากแค่ไหนในปัจจุบันในสังคมในโซเชียลคนเนี่ยออกมากวนมาด่ากันเต็มไปหมด อาจารย์ไม่เคยสนใจแต่อาจารย์เก็บประเด็นเนื้อหาของเขาทุกๆประเด็นเนื้อหาเพื่อเอาอะไรเอามาพัฒนาตัวเองตรงไหนเรายังบกพร่องอยู่เราแก้ไขตัวนั้นตัวไหนเราดีแล้วทำให้ดียิ่งขึ้นไปอย่าหยุดอยู่กับที่ในการพัฒนาตนเอง ทุกวันนี้ อาจารย์เนี่ยขยันอ่านหนังสือเพราะเราโดนโจมตีเรื่องว่าบางอย่างเนี่ยเรามีการสอนผิดอยู่บ้าง อาจารย์ก็ยอมรับบางอย่างเราจำไม่ได้พระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่มฉบับมหาจุฬาเก้าสิบเอ็ดเล่มฉบับมหามงกุฎถ้าเอามาวางนี่สูงกว่าเวทีนี่อีกนะหนังสือน่ะตั้งมาเริ่มเลยอ่ะมันสูงมากนะบ้านอาจารย์มีทั้งสองเล่มทั้งสองฉบับเก้าสิบเอ็ดเล่มกับสี่สิบห้าเล่มแต่ยังอ่านไม่จบเลยมันเยอะมากมันจะอ่านยังไงไหวอ่ะเราเคยอ่านหนังสือสี่สิบกว่าเล่มจบแล้วในชีวิตอ่ะเอาเล่มเดียวก็ได้เคยอ่านจบกันบ้างหรือยังคำถาม ยังไม่เคยด้วยซ้ำใช่ป่ะดังนั้นวิธีการคืออะไรอาจารย์ก็ต้องขวนขวายในการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อให้ตัวเองเนี่ยจดจำให้ได้มากที่สุดนั่นเรียกว่าอะไรพัฒนาตัวเองไม่ใช่เขาด่าเรามาว่าเนี่ยสอนผิดตั้งหลายอย่างแล้วตัวเองก็ยังดันทุลังในการสอนต่อไปไม่คิดจะขวนขวายในการเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง เวลาเดินทางมาเนี่ยอย่างเมื่อกี้ผู้อำนวยการถามอาจารย์ว่าเห็นอะไรนะขึ้นอะไรนะทางด่วนใช่ไหมบรรยากาศสวยงามใช่ไหมเขาถามอาจารย์ว่าอาจารย์เห็นบรรยากาศไหมอาจารย์บอกไม่รู้เหมือนกันนะไม่เห็นนะ อาจารย์บอกว่าเวลาอาจารย์นั่งรถอาจารย์จะอ่านหนังสือ ตัวเองก็เลยไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาสองอย่างที่ทำในรถคือหนึ่งอ่านหนังสือสองคือนอนสองอย่างเพราะเวลานอนอาจารย์มันน้อยมากในแต่ละวันบางทีนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสี่ตื่นแล้วเพื่อที่จะเตรียมตัวออกไปบรรยายอย่างมาโคราชเนี่ยสามชั่วโมงเมื่อวานก็ไปสระบุรีมาสระบุรีเสร็จมานครปฐมนครปฐมเสร็จไปนนทบุรีเหรอเมื่อวานนี้ กว่าจะเสร็จกว่าจะกลับถึงบ้านสองทุ่มสามทุ่มกว่าจะได้นอนออกมานี้เช้าต้องตื่นตั้งแต่ตีห้า เพื่อที่จะมาที่นี่อย่างเงี้ย เวลามันน้อยเวลาที่เราอ่านหนังสือไม่ต้องพูดกันอาจารย์ออกบรรยายทั้งวันวันละสามงานสี่งาน ดังนั้นวิธีการทำง่ายที่สุดที่อาจารย์จะเพิ่มเติมความรู้กับตัวเองคือเวลาที่นั่งอยู่ในรถใช้เวลาเดินทางให้เกิดประโยชน์ในการขวนขวายในการหาความรู้กับตัวเองให้ได้มากที่สุดเนี่ยคือลักษณะของความขยันหมั่นเพียร ในการที่จะออกทำอะไรพัฒนาศักยภาพของตัวเองและรวมทั้งนำความรู้เหล่านี้ไปบอกสอนแก่บุคคลอื่นต่อไป ดังนั้นหน้าที่พวกเราคืออะไรทำหน้าที่ของตัวเองที่สุดหน้าที่ของอาจารย์คืออะไรหน้าที่ของอาจารย์คือสอนธรรมะบอกสอนต่อหลักสัจจะความจริงให้พวกเรามีโอกาสพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้ดีขึ้น หน้าที่อาจารย์หน้าที่อาจารย์ก็มีอีกหลายอย่างออกเดินบรรยายธรรมศึกษาข้อมูลวิ่งหาครูบาอาจารย์เพื่อหาข้ออรรถข้อธรรม ถ้าหน้าที่เราก็คือตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนอบรมบ่มนิสัยแก่ตัวเองไม่ต้องรอใครมาอบรมบ่มนิสัยการศึกษาธรรมะของอาจารย์อาจารย์ไม่ได้มีใครสอนอาจารย์ศึกษาด้วยตัวอาจารย์เองแต่อาจารย์มีข้อสงสัยอะไรอาจารย์วิ่งหาครูบาอาจารย์ให้ช่วยแนะนำ ให้ช่วยแนะนำให้หน่อยว่า ครูบาอาจารย์จะแนะนำเราในหลักธรรมแบบนี้ด้วยเรื่องอะไรเราก็จะให้ท่านแนะนำให้กับเราได้ทราบสงสัยก็วิ่งไปถามถามเสร็จแล้วนำมากลับมากลับมาปฏิบัติต่อไปหน้าที่เราเช่นเดียวกันขวนขวายเล่าเรียนด้วยตัวเราเองพระไตรปิฎกอาจารย์หยิบมาอ่านด้วยตัวเองซื้อมาอ่านด้วยตัวเองลงทุนทุกอย่างด้วยตัวเองหมดไม่เคยมีใครแนะนำบอกกล่าวอะไรอาจารย์จึงยืนอยู่ได้ในปัจจุบันทุกวันนี้หน้าที่เราขวนขวาย หาทักษะความสามารถของตัวเองว่าจุดพิเศษของตัวเองคืออะไร อาจารย์ไลฟ์สดวันแรกอาจารย์ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจุดพิเศษของตัวเองคืออะไรรู้ว่าเป็นคนชอบพูดแค่นั้นอะแต่พูดมีประโยชน์บ้างพูดไม่มีประโยชน์บ้างงั้นนับปัจจุบันนี้เป็นต้นไปฉันจะพูดแบบมีประโยชน์ละกันก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหนึ่งเครื่อง เครื่องแรกเอามาไลฟ์สด TikTok ตั้งแต่สองปีสองกว่าสองกว่าปีที่แล้วสองปีกว่าแล้ว ก็เลยหยิบขึ้นมานั่งไลฟ์สดก็พูดไปเรื่อยอ่ะพูดจาแบบเป็นไงบ้างจ้าทุกคนวันนี้เป็นยังไงบ้างแรกๆก็หวาน เพราะว่าไม่รู้ไงไม่ตื่นมันตื่นกล้องอ่ะไม่ชินตอนแรกเป็นคนตื่นกล้องไง ไม่รู้จะทำยังไงก็นั่งไลฟ์สดไปอย่างเงี้ยทุกวันแต่หลังมาก็เริ่มมีคำถามมาเริ่มมีคำถามมาก็เริ่มไล่ตอบไปเข้าแก๊ปเริ่มตอบแต่ยังตอบแบบวาจาอ่อนหวานอยู่ เพราะไม่มีคนป่วนประสาทแต่หลังมามันรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองเลยวะมันพูดไปอะไรไปมันรู้สึกแข็งแข็งขันขันมันไม่ใช่ตัวเองแต่หลังมาจังหวะโบ๊ะบะมีคนเริ่มป่วนประสาทตั้งคำถามแบบปัญญาอ่อนก็เริ่มทยอยด่าทีนี้ทยอยด่าทีเล็กทีน้อยทีเล็กทีน้อยไม่ด่าแล้วเพราะคนชอบจึงด่านะเราด่าเพราะเรารำคาญกับไอ้พวกที่มามาป่วนในกลุ่มใน TikTok เราเพราะเราด่าไปด่าไปทำไมกูด่าคนยิ่งขึ้นยิ่งเข้ามาฟังยิ่งเข้ามาฟังวะมันก็รู้สึกแปลกใจจากคนดูสี่สิบกระโดดไปร้อยกระโดดไปสองร้อยกระโดดไปสามร้อยกระโดดไปสี่ร้อย ทีนี้ยิ่งเสียงดังเราเป็นคนพูดจาเสียงดังอยู่แล้วพอเรามาเสียงดังปุ๊บคนกระโดดไปหลักพันมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยหรืออัลกอริทึมของ TikTok เนี่ยมันชอบคนเสียงดังวะเราก็เลยใส่ยับเลยทีนี้พอเวลาใส่เข้าไปใส่เข้าไปคนก็ยิ่งติดตามติดตามไปจนถึงหลักหมื่นคน มันก็เดินมาสู่จุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จบวกกับสิ่งที่เราตอบคำถามเราตอบคำถามไม่เหมือนชาวบ้าน เราตอบคำถามไม่ได้ขวางต่อโลกนี้นะแต่เราทวนกระแส พระพุทธเจ้าเนี่ยบอกว่าธรรมะของพระองค์เป็นของทวนกระแสต่อโลก เขาบอกว่าการไหว้อ้อนวอนขอร้องบนบานศาลกล่าวแล้วได้ แต่อาจารย์บอกไม่ได้ได้ยังไงอะอยากได้ต้องลงมือกระทำไม่ลงมือกระทำขอให้ตายก็ไม่ได้ถ้าการอ้อนวอนร้องขอมีจริงทำไมฝรั่งไม่ขอมันรวยอะ ทำไมต่างชาติมันประสบความสำเร็จได้โดยไม่ต้องอ้อนวอนขอร้องอะ ใช่ป่ะถ้าการลงหน้าหน้าทองมันทำให้เรามีเสน่ห์จริง แสดงว่าพวกเราทุกคนก็ต้องมีผัวมีเมียกันหมดนะ ไม่ว่าจะหน้ารูปชั่วตัวดำสภาพร่างกายเป็นหมาเผาแค่ไหนก็ตามก็ต้องสามารถมีผัวมีเมียกันได้นะแต่สุดท้ายมีไหมมันก็ยังนั่งโสดอยู่เป็นประจำยังร้องไห้น้ำตาไหลพลัดพรากผิดหวังจากของที่รักไม่ใช่เหรอก็ยังใช่เอาไหนว่ามีเสน่ห์จริงทำไมผัวทิ้งเมียทิ้งล่ะคำถาม เห็นไหมพอเวลาจะตอบคำถามแบบนี้ไปคนมันชอบเพราะอะไรมันมีความอะไรอ่ะมันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะมันมีความไม่เหมือนไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ มันมีความแบบว่าที่ทำให้คนเนี่ยตื่นตาตื่นใจเราไม่เคยได้ยินได้ฟังอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วพอเวลามันฟังไปรู้สึกเอ๊ะว่ะเฮ้ยมันจริงเว้ยมันดูเป็นเหตุเป็นผลเว้ย แล้วอาจารย์เนี่ยไม่คิดจะสร้างคอนเทนต์อะไรเลยตอบคำถามไปตามกระบวนการแล้วมันก็เข้าแก๊ปจู่ๆคนมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนมาเจอคลิปไวรัลอันหนึ่งที่เรียกว่าเสาไฟฟ้าหน้าบ้านนั่นแหละที่อาจารย์นั่งตั้งที่มีคนตั้งคำถามมาแล้วอาจารย์ก็ด่า มีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเป็นอะไรไหมครับแล้วอาจารย์ก็ตามบอกว่ามันจะเป็นหาอะไรล่ะมีเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน ก็มึงจะได้มีไฟฟ้าใช้ไงถ้ามึงไม่อยากมีมึงให้การไฟฟ้ามาถอดเสาไฟฟ้าออกไปจบแค่นั้น แค่นี้เป็นไวรัลได้ไปออกรายการโหนกระแส มันเกิดจากการที่ พนักงานการไฟฟ้าน่ะมันคงจะอัดอั้นตันใจมานานมากแล้วที่คนชอบจ้างให้เขาไปถอดเสาไฟฟ้าหน้าบ้านออกเพราะมันขวาง มันขวางฮวงจุ้ยอ่ะมันขวางเงินขวางทองเขาก็เลยเอาไปลงต้นเหตุมันมาจากพนักงานการไฟฟ้าเนี่ยแหละมันเอาไปทำคลิปเล่นกันเอาไปอัดเสียงพูดเล่นนะเอาเสียงอาจารย์ไปลง เสร็จแล้วมันก็เลยกลายเป็นโด่งดังไวรัลทีนี้ดารงดาราก็มาเล่นกันคนก็เอาไปเล่นกันเต็มไปหมดสุนารีปอณัฐวุฒิอะไรคนเอาไปเล่นไปหมดจนเป็นกระแสโด่งดังขึ้นมาในปัจจุบันก็มีคนติดตามอยู่มากสี่ล้านกว่าคน อย่างเงี้ยมันก็มาตามเหตุตามผลของมันคำถามคือสิ่งที่อาจารย์ประสบความสำเร็จได้ในปัจจุบันมันได้จากที่อาจารย์ไปอ้อนวอนร้องขอรอผลดลบันดาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมันเกิดจากการกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของอาจารย์เอง มันเกิดจากการกระทำทางกายวาจาใจของอาจารย์เอง อาจารย์นี่เป็นปรปักษ์กับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะเป็นปรปักษ์กับหมอดูร่างทรงมาก มันควรจะต้องทำให้ชีวิตอาจารย์ล้มเหลวไม่ใช่เหรอถ้าอาจารย์ดูถูกเหยียดหยามขนาดนั้นเราบอกว่าเชื่อได้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ที่เราพูดกันนะแต่อาจารย์นั่งด่าฉ่ำทุกวันเป็นประจำ ไม่เชื่อแถมให้เหตุผลอย่างถูกต้องด้วยซ้ำไปว่าอย่าไปเชื่ออย่าไปไหว้แต่ทำไมชีวิตอาจารย์กลับตรงกันข้ามกลับพุ่งขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ โดยไม่คิดจะตกต่ำด้วยซ้ำไปถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยได้อย่างถูกต้องชีวิตเราย่อมประสบความสำเร็จแต่ที่เราตกต่ำไม่ใช่เพราะเราไปดูถูกเหยียดหยามใครแต่เพราะการกระทำทางกายวาจาใจของเรามันไม่สามารถสร้างเหตุให้ประสบความสำเร็จในปัจจุบันได้สุดท้ายมันคือการกระทำของตัวเราเองถ้าพูดแบบอาจารย์อาจารย์เฉลิมชัยใช่ไหมก็บอกว่าเป็นเพราะความห่วยของพวกมึงกันเองนั่นแหละที่อาจารย์เฉลิมชัยเคยพูดไว้เพราะความห่วยของพวกมึงมันเลยทำให้มึงไม่ประสบความสำเร็จก็เลยมานั่งบ่นกันมานั่งเสียใจร้องไห้น้ำตาเลยทำไมกูทำไม่ได้ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นทำไมจะหมดหนี้หมดสินทำไมประสบความสำเร็จไม่ได้สักทีหนึ่งอาจารย์เฉลิมชัยตอบคำเดียวสั้นเพราะความห่วยแตกของมึงเอง ไม่ได้เกี่ยวกับใครไม่ได้เกี่ยวกับเทพเทวาเลยเกี่ยวกับความสามารถของตัวเองที่เราไม่มีความสามารถเพียงพอในการพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตได้ ให้เข้าใจตามนี้ว่าทุกอย่างอยู่ที่การกระทำทางกายวาจาและใจของตัวเองไม่มีใครดลบันดาลให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จได้ไม่มีใครสามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้ตามความพอใจของเราให้จำเรื่องนี้ไว้ ยึดมั่นในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าให้ชัดเจน โอ้โหคำถามเยอะมากจะตอบยังไงหมดเนี่ย อ่ะตอบคำถาม รักอาจารย์จากคนชัยภูมิแหมสารแหน่กูอีกนะ ไม่ต้องมารักกูนะ กินน้ำกระท่อมบาปไหมจากคนชัยภูมินี่มึงคนเดียวกันเหรอเนี่ย กินน้ำกระท่อมบาปไหมในฐานะที่พวกเราอาจารย์คิดว่าน่าจะคร่ำหวอดอยู่ในสายนี้นะ อาจจะถาม น้ำกระท่อมเอาน้ำกระท่อมเพียวๆก่อนนะ กินแล้วเมาไหม ใครว่าเมายกมือ เอาแบบไม่ผสมอะไรนะ มันเป็นน้ำที่กินเยอะๆแล้วเมาได้ไหมยกมือขึ้นใครว่าเมาได้ยกมือ ใครว่าเมาไม่ได้ยกมือขึ้น อะไรอีกที่ไม่ยกมือคือ ไม่เคยกิน ใครเคยกินน้ำกระท่อมบ้างยกมือขึ้น อ่ามีหนึ่งคน ใครไม่เคยกินยกมือขึ้น อุ้ยเยอะนะ แล้วไอ้คนที่ไม่ยกอ่ะ พวกมึงยกนี่ตอแหลปะเนี่ย กูไม่น่าใช่นะหน้าตามึงดูเขียวๆนะกูว่านะอ๋อกระท่อมเพียวๆไม่ได้กินมาใส่ยาแก้ไอเข้าไปใช่ไหม อ๋อเข้าใจแล้วคืออย่างนี้หลักเกณฑ์หลักการของน้ำกระท่อมเนี่ยมันเป็นที่ถกเถียงกันบ้าง ที่อาจารย์ถามเพราะอาจารย์เองไม่เคยกินอาจารย์เลยไม่รู้สุราเนี่ยมันเป็นน้ำเมาแน่นอนกินเข้าไปเนี่ยเมาแน่นอน แต่น้ำกระท่อมเนี่ยกินเข้าไปคำถามคือเมาไหมถ้าไม่เมาเป็นลักษณะเหมือนเครื่องชูกำลังเช่นกระทิงแดง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเป็นแบบนั้นนะไม่นับว่าผิดศีลห้า ไม่นับยังไม่ผิดแต่ถ้าเอาไปผสมอย่างอื่นกินแล้วมึนเมาเหมือนสุราอันนี้ผิดผิดศีลละข้อห้า สุราเมรยมัชฌะ ประมาทฐานาเวรมณี มีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการดื่มสุราและของมึนเมาอันเป็นเหตุให้เกิดการขาดสตินำไปสู่ความประมาท วิบากอย่างเบาของการดื่มสุราเป็นไปเพื่อความวิปลาสหรือความเป็นบ้า เพราะนั้นมันต้องดูตามบริบทว่ามันเมาไหมไม่ใช่ว่ามันไม่เกี่ยวกับกินแล้วเมาหรือไม่เมานะ อย่างกรณีของสุราเนี่ย นับว่ากินเกินก้วเขาเรียกนะล่วงเกินลำคอเข้าไปก็นับว่าเป็นความบาปแล้ว ไม่ต้องเป็นต้องรอให้เมาก็ได้เพราะมันขึ้นชื่อว่าน้ำที่ทำให้เมาได้ ดังนั้นเจตนาของการกินต้องดูว่าน้ำนั้นน่ะมันทำให้เมาได้ไหมถ้าน้ำนั้นทำให้เมาไม่ได้กินยังไงมันก็ไม่เมาถูกต้องป่ะ เมื่อกินยังไงก็ไม่เมาจึงไม่ผิดศีลห้า แต่ถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำเมาแม้จะกินแต่ไม่เมาก็นับว่าดื่มสุรานับว่าผิดศีลห้าแล้วของกลืนล่วงเกินลำคอ สุราเนี่ย อมได้ถ้าไม่กลืนยังไม่นับว่าบาป อมไว้แล้วบ้วนทิ้งแต่ถ้ากลืนลงลำคอเมื่อไหร่บาปเมื่อนั้น นะ ทำยังไงให้เพื่อนเลิกโง่คะคำถามคือมึงเลิกโง่ได้หรือยังล่ะ มึงเลิกโง่ได้เพื่อนก็น่าจะเลิกโง่ได้นะ เออเขาบอกว่าให้คบคนให้คบคนดีอย่าไปคบคนพาลคบบัณฑิตใช่ไหมอย่าไปคบคนพาลแล้วมันจะพาไปในทางที่ดีใช่ป่ะแต่นี่เราคบคนโง่นะก็แสดงว่าเราก็โง่พอกับมันนะ เออเพราะนั้นอีกคนที่บอกว่าโง่เนี่ยเลิกคบกับอีกคนที่ฉลาดซะนะมึงจะได้ฉลาดสักทีหนึ่งเพราะอีกคนที่โง่เนี่ยอยู่กับอีกคนที่ฉลาดนี่ไงเลยไม่โง่มันเลยไม่ฉลาดสักทีหนึ่งเนี่ยนะ